อ้าวยังจานก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีในภาษานะปั้นสลัดกันทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะ มา วันนี้ก็มาในเกม กูลักกี้นะ Lucky Piggy นะ มาวันนี้จานจะหา ตังทุนซื้อฟรีเกม ที่มัน อ่า ก็จะซื้อสอง หรือ ซื้อราคาต่ำๆเดียว เจ็ดร้อยห้าสิบหรอ ก็ได้มา จะปั่นทุนน้อยก่อนเลย มามาที่ทุน สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะจ๊ะวันนี้ ไป กิ้งก่องกิ้งก่อง เฮ้ย รวยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือจะได้กำไรหรือเปล่า เกมหมูนี่ scatter คือตัว Y นะจารย์ชอบตรงนี้แหละ ตัว Y ก็คือ ตัว Y ก็คือ Y ตัว scatter ก็คือตัว Y อ่ะ ไหนเดี๋ยวมาดูนะ เดี๋ยวรอดู เห็นไหม scatter คือ Y scatter คือ Y อะไร ในจานก็ไม่ค่อยมี power นะก็แบบ ดูดูกันด้วยนะแรงไม่ค่อยมีอะไรวันนี้ ที่เล่นมาช่วงนี้ ออกกำลังกายดูแลสุขภาพ กล้ามหน้าท้องไง ข้อมือ มา ท่านไหนชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องจันพีติดตามกันด้วยนะจ๊ะส่งใคร เข้ามาได้เลย ปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ ฟรีบอกอยู่เข้าฟรี เข้าฟรีคือเข้าฟรีนะจ๊ะ จานก็จะแจกกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะ ใครไม่อยู่ในกลุ่มก็รีบตามเข้ามาเลย แจกทุกวัน แจกทุกวันเลย งงไหมทุกวันคือ จึ๊บ จึ๊บ ไป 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 ได้ทุนซื้อฟรีเกมนะโอ้โห scatter ก็สามตัวเอง ต่อเลี้ยงต่อ เลี้ยงต่อ ห้า มาไหลอีก โอ้โหหก ไหน เออ ตัวเดียวเข้าไปเกมเลยเนี่ย โอ้โห สี่ร้อยห้าสี่ร้อยสี่สิบแปดบาทคุ้มไหมคุ้มนะ เราอยากจะซื้อหยุดจะซื้อฟรีเกมมา มาร้อยยี่สิบห้าบาท เออ ถ้าเกิดซื้อราคาไหนมัน แตกน้อยก่อนอ่ะให้ลอง test แบบ วิ่งรอบนึงนะเผื่อแตกเยอะนะ เตรียมไว้ประมาณสองรอบอ่ะ อืม งั้นเตรียมเผื่อไว้ เริ่มจากซื้อฟรีเกมทุนน้อยก่อน บางทีมันก็ให้ไม่หลายนะ เงินรางวัล super mega สามร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะสำหรับใครดูคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมคลิปนะจ๊ะและดูว่าจะผู้คนรักในคลิปว่าอะไรมาตอบคำถามในกลุ่ม ในเกมจานพีนะโอ้คูณสิบมาดอกนี้สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ไหลมา คูณอีกสิบเอ็ดมาโอ้ย รับไหลแล้วรับไหลแล้วซื้อฟรีเกมรับไหลแล้ว มาครับ แปดสิบเจ็ดบาท อีกดิ ไป เป็นแบบต้องดูแบบ ทีสองทีนะ แต่เขาเรียก scatter เรียงสวยนะขอให้ช่องหนึ่งกับช่องสอง ตรงกัน ยังไงก็ไหล มันไหลนะ โอกาสแบบเรียงช่องหนึ่งช่องสอง ยาก ผมยากนะ ยากไหมก็ยากอยู่นะ ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในร้อยเปอร์เซ็นต์อะโอกาสที่จะติดอะ จะพอซื้อฟรีเกมแปดบาทประมาณ ซื้อฟรีเกม แปดบาท มา ก็ได้อยู่ ได้ลุ้นได้ลุ้น จะได้ลุ้นหรือเปล่าเนี่ย ได้เลยเลยมั้ง โอ้ ได้นิดหน่อยเอ๊ สวยสวยงามครับ แหม แค่ต้องหยัด แค่ต้องหยัด มา ซื้อฟรีเกมไปตั้งเท่าไหร่โอ้โหแค่นี้ ใช่ไหมใช่ไหมโอ้โห โอเค ไปโย มา มา โอนรับคลิปนี้หมูกระปุก โอนรับคลิปนี้หมูกระปุก ไป ส่วนใครอยากให้จานรีวิวเกมไหนให้พีจีทุนเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ นะครับจัดให้ตลอด วิ่ง วิ่ง ขอแบบวิ่งวิ่งหน่อยดิ ขอแบบวิ่งวิ่งหน่อยวิ่งวิ่งหน่อย ไม่วิ่งเลย ไม่วิ่งเลย โอ้โหไม่วิ่งเลย ไม่วิ่งให้เลย อ๋อ ไม่วิ่งให้เลยฟรีเกมวันนี้ซื้อฟรีเกม วิ่งแล้วฟรีเกม โอ้โหดูวายเรียง มือแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ อ้ย โอ้ย อยากแล้ว สอง เราไหมอยากเราไหม ขอไหลหน่อย โอ้ scatter มาสามตัว เพชรช่องหนึ่ง เพชรช่องหนึ่ง เพชรช่องหนึ่งมาเออสองร้อยสิบแปด สวย สวย ไหลต่อหกแล้วจัดต่อเลยครับผม จัดต่อเลยครับผมโอ้โหสี่ร้อยห้าสิบแปดบาท เจ็บไหมเดี๋ยววะ อืม อืม ส่วนใครอยากให้จารีวิวเกมไหนของค่ายพีจีเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกในกลุ่มได้เลยนะไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะสำหรับจาน แล้วฝากติดตามช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ มา มา วนอีก เกมนี้ไม่ได้อะไรเลยมันได้แต่ง ได้แค่ช่วงแรกนะ อ่ะ ส่วนคลิปหน้านะจ๊ะจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามช่องกันด้วยอย่าลืมกดติดตาม subscribe และคอมเมนต์กำลังใจกันกันใจกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้จารย์พีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า